เปิดตัวแล้ว Redmi Turbo สาม สมาร์ทโฟนตระกูลใหม่ ใช้ชิป Snapdragon แปด เอส Gen สาม รองรับ Air Gestures และ HyperOS ล่าสุดทางเสี่ยวมี่ประเทศจีนก็ได้เปิดตัว Redmi Turbo สาม สมาร์ทโฟนตระกูลใหม่ที่มาสานต่อจากรุ่น Turbo ในปีที่แล้ว อย่าง Redmi Note สิบสอง Turbo ครับ ซึ่งจะเน้นสเปคระดับท็อป แต่มีราคาที่จับต้องได้ครับ โดยสเปคมีตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค สองพันเจ็ดร้อยสิบสอง คูณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ พิกเซล รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อม touch sampling rate สูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุด สองพันสี่ร้อย nit มีค่า contrast ratio อยู่ที่ ห้า ล้านต่อ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ High Frequency พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming และสี สิบสอง บิต ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด เอส Gen สาม Octa Core ความเร็ว สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ มีแรมให้เลือก สิบสอง กิก และ สิบหก กิก ส่วนรอมมีให้เลือก สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิก และหนึ่งเทราไบต์ บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ครอบทับด้วย HyperOS ให้กล้องหลัง สอง ตัวมีทั้งเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง หนึ่งจุดห้าเก้า เซนเซอร์ แอล วาย ที หกร้อย รองรับการสั่นแบบ โอ ไอ เอส และ อี ไอ เอส เลนส์ Ultra Wide ความละเอียดแปดล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีบลูทูธ ห้าจุดสี่ มี ห้าจี มีพอร์ต ยู เอส บี Type C มีเลือกหมดสามสีคือ Ice Titanium Green Blade และ Black Crystal และยังมีเวอร์ชันพิเศษ Harry Potter Limited Edition Version อีกด้วยครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว เก้าสิบ วัตต์ สมาร์ทโฟน Redmi Turbo สาม มีราคาเริ่มต้นที่จีนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทครับ